สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ และวันนี้ก็จะมีความปังของน้องแอ้มชลธิชา มาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับอีกเช่นเคยนะครับ และปังไม่หยุดกันเลยทีเดียว หลังจากที่เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต ตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับ และในงานล่าสุดที่ผ่านมาได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่หลายคนเลยทีเดียว และจะมีภาพความน่ารักมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ และเหลืออีกไม่กี่วันก็จะเวียนมาครบในวันคล้ายวันเกิดของน้องแอ้มชลธิชาอีกครั้งนะครับ และในครั้งนี้จัดได้ว่ายิ่งใหญ่และมีเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับอย่างแน่นอนนะครับ ในชื่ออ้อมกอดแห่งขุนเขา ห่วมพาข้าว สาวชานุมาน ปีที่สองนะครับ Birthday Party Fan Meet แอ้มชลธิชา และความพิเศษในงานนะครับ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับห้ามพลาดเลยทีเดียว เพราะข่าวล่าสุดนะครับ แอบกระซิบมาว่าจำกัดจำนวนผู้เข้าลงทะเบียนร่วมงานในครั้งนี้ ทั้งสิ้น หกสิบ คนเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ จะแจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทราบในครั้งต่อไป และข่าวต่อไปนะครับ ในวันนี้นะครับ น้องแอ้มในรายการถึง สาม รายการในวันนี้นะครับ รายการที่หนึ่ง รายการทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ รายการที่สอง สัมภาษณ์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม คนลูกทุ่ง และรายการที่สามนะครับ รายการตกมันบันเทิงทางช่องเก้านะครับ และตามกำหนดการนะครับ ก็จะมีดังนี้ สิบนาฬิกาแต่งหน้าทำผมที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold นะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเข้ารายการสด เดินทางไป ซี ดี ซี และต่อที่ สิบสี่นาฬิกานะครับ สัมภาษณ์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม สิบห้านาฬิกาเดินทางไปต่อที่ อสมท สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเข้ารายการนะครับ และ สิบเจ็ดนาฬิกาเสร็จสิ้นภารกิจงานในวันนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับเป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าเหนื่อยมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคิวงานของน้องแอ้มในวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดในวันนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ สวัสดีครับ